สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สรุปข่าวจากพัทยานะครับ มาพักผ่อนกันหน่อยนะครับ หัวข้อวันนี้จัดหนักจัดเต็มจริงๆครับ เกี่ยวกับนักเตะใหม่ โทมัส ทูเคิลพูดถึงทุกคน ไม่ว่าจะเป็นโฟฟาน่า โอบาเมยอง เดนิส ซากาเรีย มาฟังกันเลยว่าปังหรือไม่ปัง แล้วก็ปรีวิวค่ำคืนนี้เจอเวสต์แฮมนะครับ โฟฟาน่ามีลุ้นลงสนามได้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากนี่เลยครับ Suzuki Swift Power Your Up Sport Eco Car เต็มพลังเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ตอกย้ำความนิยมครับ ยอดขายในไทยกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คันแล้ว ไปทดสอบด้วยตัวคุณเองได้เลยที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศนะครับขอบคุณ Singha World of Football นะครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่อง Peter Boat นะครับ แล้วก็ของสโมสรเชลซีด้วย ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้ มีคอนเทนต์มาฝากเพียบ ไม่ว่าจะเป็นบอลไทยบอลนอก วันนี้มีแจกกิจกรรมเสื้อเชลซีของแท้ด้วยนะครับ ไปลุ้นกันได้ที่เพจ Singha World of Football นะครับขอบคุณคอลลาแอคนะครับ วิตามินลดสิวสูตรแพทย์ช่วยจัดการปัญหาสิวจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นสิวฮอร์โมน สิวอุดตัน สิวอักเสบ ผิวน้ำมันช่วยได้หมดนะครับ ตัวนี้เม็ดเดียว ลดสิวได้ทั้งตัว ปลอดภัยมีอย.มีฮาลาลด้วยนะครับ สนใจสั่งซื้อสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้ บอกว่ามาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ท มีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้ด้วยแล้วก็ขอบคุณยาแก้ไอตาขันตีนะครับ กับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองนะครับ แก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย อยู่กับช่องปีเตอร์โบ๊ทมายาวนานกว่า สาม ปีเข้าสู่ปีที่ สี่ แล้วใช้ดีเยี่ยมจริงๆ จึงบอกต่อฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันนะครับ เริ่มกันที่เดนิส ซากาเรียนะครับ ก็มาเปิดตัวที่สนามคอปแฮมอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ มิดฟิลด์รายใหม่ของเชลซี และเขาก็ลงโซเชียลไปสองรูปนะครับ แคปชั่นบอกว่ามันถึงเวลาสำหรับประสบการณ์ใหม่ เออ แกบอกแบบนี้นะ เป็นประสบการณ์ใหม่ แล้วก็เป็นการผจญภัยครั้งใหม่ด้วย เพื่อพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ผมมีความสุขมากที่ได้รับโอกาสอันยอดเยี่ยมจากเชลซี ผมคิดว่านี่คือทางเลือกที่ถูกต้องสำหรับการพัฒนาและก็พิสูจน์ความทะเยอทะยานของตัวเอง ผมแทบอดใจรอไม่ไหวกับบทบาทใหม่ที่จะได้เริ่มต้นกับเชลซีผมพร้อมแล้วสำหรับการลงเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์รวมถึงต้องขอบคุณยูเวนตุสด้วยที่สนับสนุนผมตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานะครับเดนิส ซากาเรียนะครับ คนถามเข้ามาเยอะว่าเป็นสไตล์ไหน เมื่อวานผมพูดไปในสรุปข่าวแล้วนะครับว่าเป็น box to box นะครับ คนนี้ถามว่าพอเล่นกลางรับได้ไหมก็พอเล่นได้แต่ว่าไม่ใช่งานถนัด แกเล่นเป็น box to box ตั้งแต่อยู่โบรุเซียมึนเช่นกลัดบัคแล้วนะครับ อย่าไปคาดหวังว่าโอ้โหมาแล้วจะต้องแบบตัดเกมขั้นเทพเหมือนก็องเต้นะ แต่ให้คาดหวังว่าเขาจะเอาพละกำลัง ร่างกายแข็งแกร่งเชิงกายภาพดีๆเนี่ยเข้ามาสู่ทีม แล้วก็ถ้าเกิดเล่นดีขึ้นมาก็เซ็นถาวรได้ในราคาที่ก็ไม่ได้แพงเวอร์นะครับประมาณ สามสิบ ล้านยูโร ถ้าเล่นไม่ดีก็แค่ส่งคืนให้กับยูเวนตุส ผมว่าก็ไม่ต่างกับซาอุลยีเกสนะ ความความกดดันจะไม่ค่อยเยอะนะ ผมว่าสำหรับดีลนี้ไม่ได้มีอะไรเสียหาย ส่วนเรื่องเบอร์เสื้อเนี่ยจะใส่เบอร์ ยี่สิบ นะครับ ต่อจากคาลัมฮัตสันโอดอยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเดนิสซากาเรียสู่การเป็นนักเตะใหม่เชลซีด้วยนะครับ เกี่ยวกับดีลนี้ครับ เมื่อวานนี้โทมัสทูเคิลพูดถึงพอดีนะครับ มีแถลงข่าวก่อนเกมเจอเวสต์แฮม ทูเคิลบอกว่าเราต้องเซ็นกับซากาเรียด้วยเหตุผลจำนวนมิดฟิลด์ภายในทีม ซึ่งเรามีมาเตโอโควาซิชที่เพิ่งมีปัญหาหัวเข่าในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา เราคาดหวังว่าเขาจะไม่ต้องผ่าตัดแล้วก็เล่นต่อไปได้ ในขณะที่เอ็นโกโลกองเต้เนี่ยก็ยังบาดเจ็บอยู่ เท่านี้ผมก็ต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยเราควรจะเสริมกองกลางหรือเปล่า จากนั้นเกมล่าสุดจู่ๆโรเบนลอฟตัสชีกก็มาเจ็บแฮมสตริงเพิ่มอีกคน แม้จะเป็นอาการบาดเจ็บแบบเบาๆ แต่มันทำให้ผมย้ำชัดเจนเลยว่าเฮ้ย แดนกลางต้องมีเข้ามาสักคนหนึ่งว่ะ ทูเคิลบอกว่าซากาเรียจะมอบหลายสิ่งให้กับเชลซีได้เลยครับ เพราะว่ามีทั้งความเร็ว แล้วก็สูงร่างกายแข็งแกร่งนะฮะ ไม่ได้เล่นได้แค่กองกลาง ทูเคิลบอกนะว่าด้วยความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยไม่ได้เล่นได้แค่กองกลางนะ แต่เล่นกองหลังได้ด้วย สามารถเล่นกองหลังในแผนหลังสามได้ แล้วก็ตอนสมัยอยู่โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเนี่ยเคยเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟในแผนหลังสี่มาแล้วด้วย นอกจากนี้เขาก็สามารถเล่นเป็นวิงแบ็กได้เช่นกัน คือถ้าเกิดคนจะเล่นตำแหน่งนี้ได้ คนคนนั้นต้องมีความเร็วเพียงพอ และเดนิสซากาเรียเร็วเพียงพอ ส่วนเรื่องที่สื่อพยายามเปรียบเปรยว่าเหมือนซาอูลหรือเปล่า ทูเคิลบอกว่าอย่าไปพาดพิงซาอูลเลยนะ เคสของซากาเรียเนี่ยจุดหนึ่งที่จะต่างกับซาอูลก็คือว่าด้วยการที่เขาเล่นได้หลากหลายตำแหน่งเนี่ยเล่นกองกลางเล่นกองหลังเล่นเป็นวิงแบ็กได้ทำให้มีโอกาสที่จะได้ลงสนามมากกว่าซาอูลเล็กน้อยเหมือนกัน แต่ว่าอย่าไปพาดพิงซาอูลเลยนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่โทมัสทูเคิลพูดเอาไว้ เรียกว่าเบื้องต้นเอามาคือเล่นเป็นกองกลางแหละนะครับเผื่อเหลือเผื่อขาด แล้วก็ถ้าเซนเตอร์ขาดก็เล่นได้วิงแบ็กขวาถ้าขาดก็พอไปเล่นได้ อันนี้คือความคาดหวังในตัวเดนิสซากาเรีย ซึ่งทูเคิลก็ดูจะเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจนะครับ แม้ว่าจะเป็นดีลที่มาแบบช่วงโค้งสุดท้ายแบบสุดๆเลยเป็นการตัดสินใจแทบจะวันสุดท้ายเลยว่าต้องเอามิดฟิลด์เพิ่ม แต่ทูเคิลก็เชื่อว่าซากาเรียจะช่วยเหลือเชลซีได้นะครับจากเดนิสซากาเรียครับ มาดูกันที่ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองนะครับ ทูเคิลก็พูดถึงดีลนี้เหมือนกัน ทูเคิลบอกว่า ถามว่าโอบาเมยองเนี่ยตอนที่ร่วมงานกับผมที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยเคยทำผิดเรื่องวินัยไหมเออทูเคิลบอกว่า มันแค่ครั้งเดียวมันไม่เกี่ยวกับการที่เขาไม่มืออาชีพเขาไม่ตรงเวลาด้วยนะไม่เกี่ยวกันแต่เป็นกฎที่เราตั้งเอาไว้ในมันในวัน matchday แล้วโอบาเมยองก็ลืมกฎนั้นไปด้วยการไปหาช่างตัดผมของเขา มันไม่มีอะไรมากไม่เคยเป็นปัญหาตอนที่ผมคุมดอร์ทมุนด์โอบาเมยองไม่เคยพลาดการประชุมทีมเลยเขาเป็นคนที่หัวใจแข็งแกร่งจิตใจแข็งแกร่งแล้วก็มี character ระดับ top ด้วย นี่คือสิ่งที่ผมรู้จักเขาผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าโอบาเมยองจะเข้ากับห้องแต่งตัวของเชลซีได้ ตอนที่ผมร่วมงานกับเขานี่คือนักเตะที่มองโลกแง่ดีเสมอไม่เคยพลาดการซ้อมไม่ค่อยบาดเจ็บหนักๆและผมว่าจะเป็นเช่นนั้นต่อไปผมหวังแบบนั้นนะเขาจะเป็นด่านแรกของเกมรุกของเราในการเล่นเกม pressing ด้วยคือจะไม่ได้แค่ยิงอย่างเดียวแต่จะช่วยเกมรับเช่นกัน ผมหวังว่าตัวโอบาเมยองจะ happy ดีทุกอย่างผมยังจำความรู้สึกตอนเราร่วมงานกันได้เสมอนะครับก็ ในเคสของซากาเรียจะอธิบายในเชิงแท็กติกแต่ว่าในเคสของโอบาเมยองเนี่ยทูเคิลดูแบบมั่นใจเลยนะว่าปังแน่เพราะเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วก็ยืนยันว่าตอนที่อยู่ด้วยกันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องพฤติกรรมเรื่องวินัยนะมีแค่ครั้งเดียวก็คือวันแข่งไปตัดผม <laughs> นะครับอันนี้คือสิ่งที่ทูเคิลบอกก็ขอให้ สิ่งที่ทูเคิลพูดเป็นเรื่องจริงแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับโอบาเมยองอีกคนสู่การเป็นครอบครัวเชลซีนะครับส่วนคำถามที่ว่าโอบาเมยองจะลงได้เมื่อไหร่ อาการบาดเจ็บที่กรามของโอบาเมยองเนี่ยเบอร์เก้าคนใหม่ของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางสโมสรยืนยันเลยว่าเป็นความจริงครับที่โอบาเมยองกรามหักนะข่าวไม่ได้มั่วนะกรามหักจริงๆทำให้เกมคืนนี้ยังไม่พร้อมแต่เชลซีสามารถเร่งกำหนดให้ลงสนามได้ไวกว่านั้นตอนแรกคาดการณ์ว่าพักเดือนนึงถูกไหมแต่จริงๆไม่ขนาดนั้นครับแค่หลักอาทิตย์ก็ก็ลงเล่นได้แล้วนะครับด้วยการเป็นชายสวมหน้ากาก แบบในภาพนี้ครับในแบบเป็นเฟร์นันโด ตอเรสนะครับด้วยการใส่หน้ากากสโมสรบอกว่าเดี๋ยวโอบาเมยองจะเดินทางไปต่างประเทศเพื่อออกแบบหน้ากากที่เหมาะสมกับโครงหน้ามาซึ่งตามปกติแล้วนักเตะเชลซีเวลาไปทำหน้ากากจะบินไปอิตาลีกันไปมิลานกันทำมาทุกๆคน น่าจะเป็นเช่นนั้นน่าจะไปอิตาลีทูเคิลพูดถึงเรื่องนี้ด้วยครับเรื่องการใส่หน้ากากบอกว่าเราจะลองให้โอบาเมยองสวมหน้ากากลงแข่งขันดูนะ มันขึ้นอยู่กับว่า เขาจะปรับตัวเข้ากับหน้ากากได้หรือเปล่าบางทีถ้าลงเล่นเร็วสุดก็อาจจะเป็น ยู ซี แอล กลางสัปดาห์หน้าหรือบางทีอาจจะเป็นนัดพบฟูลแลมหรือสัปดาห์ถัดไปแต่คิดว่าช้าสุดก็คงเป็นหลังเบรกทีมชาติทูเคิลยืนยันเองว่าไม่ได้พักแบบยาวนานขนาดนั้นนะครับมันเล่นกระบวนการได้ด้วยการใส่หน้ากากลงสนามนะครับเดี๋ยวต้องมาดูนะว่าหน้ากากของโอบาเมยองจะเป็นยังไงเพราะว่าแกเจ็บบริเวณกรามบริเวณขากรรไกรถูกไหมจะให้ใส่แบบเฟร์นันโด ตอเรสผมว่าก็อาจจะยังไม่ใช่ผมว่าอาจจะใส่แบบ แบบปีเตอร์เช็คไหมที่ปีเตอร์เช็คเคยใส่ที่กันคางอ่ะมีช่วงหนึ่งปีเตอร์เช็คโดนล้อเป็นดาร์ธเวเดอร์อ่ะ ใส่ head guard ไม่พอนะครับโดนทาวเบนฮาอิมเตะเข้าที่ปากเย็บห้าสิบเข็มต้องใส่ที่กันคางเพิ่มอีกอันนึงผมว่า น่าจะเป็นอย่างนั้นนะสำหรับโอบาเมยองมีโอกาสใส่ทั้งหน้ากากแล้วก็ใส่กันคางด้วยนะครับซึ่งพอพูดถึงคำว่าใส่หน้ากากเนี่ยโหเชลซีนี่คือสโมสรแห่งชายผู้สวมหน้ากาก ลองสังเกตดิแม่งเหมือนกันเกือบทุกคนเลยนะ เพราะเหมือนที่ผมบอกเชลซีชอบไปทำหน้ากากกันที่มิลานเนี่ยคอสตาเนี่ยนะแกรี่เคฮิลเนมันยามาติชของจอห์นเทอร์รี่เนี่ยช่วงแรกเริ่มหน่อยนะฮะแล้วก็ปีเตอร์เช็คนะครับปีเตอร์เช็คเนี่ยใส่มาหมดใส่ head guard มีจมูกหักมีคางแตกเช็คนี่ใส่มาหมดอาสปิลิกวยต้าก็เคยใส่ฟาเบรกัสเคยใส่เดมบาบานี่มีใส่เบอร์เสื้อด้วยนะ ตอเรสเคยใส่เปาโลเฟเรราเคยใส่รามิเรสก็เคยใส่แล้วผมว่าใครก็ตามที่ดูเชลซีมาจะรู้ครับว่า คือก็คิดกันแบบแซวกันขำๆนะว่า ชายใดที่ใส่หน้ากากให้กับเชลซีชายผู้นั้น มัก เล่นเหมือนตีบวก <laughs> คุณจำเฟร์นันโดตอเรสใช่ไหมมีช่วงหนึ่งไม่ยิงเลยพอใส่หน้ากากขึ้นมาเท่านั้นล่ะยิงกระจุย ใส่หน้ากากแล้วเหมือนตีบวกฟอร์มการเล่นนะครับก็ขอให้โอบาเมยองที่กำลังจะใส่หน้ากากขอให้ฟอร์มการเล่นปังๆแล้วกันนะครับสำหรับโอบาเมยอง ส่วนเวสลีย์โฟฟาน่านะครับโทมัสทูเคิลพูดถึงเหมือนกัน โฟฟาน่าทูเคิลบอกว่า อันนี้ไม่ใช่ดีลที่แบบเป็นเป้าหมายรองอะไรเลยนะทูเคิลบอกว่าเราระบุชื่อโฟฟาน่าเป็นเป้าหมายมันนานมาก เพื่อแทนที่การจากไปของรูดิเกอร์กับคริสเซนเซน เรามีความสุขที่อดทนรอนะแล้วก็มีความสุขที่เจ้าของใหม่ พยายามแบบไม่หยุดยั้งเพื่อดีลนี้แม้มันจะยากก็ตามและในที่สุดเราก็ได้โฟฟาน่ามาร่วมทีมนี่คือนักเตะที่ยอดเยี่ยม เขามีทั้งความเร็วแล้วก็เล่นลูกตั้งเตะลูก set piece ได้แข็งแกร่งมากๆด้วย เกี่ยวกับเรื่องของโฟฟาน่านะครับจริงๆ The Athletic ยู เค เขียน เขียนสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดใน ในช่วงซัมเมอร์การเสริมทัพของเชลซีและเขาพูดถึงประเด็นการที่ ล้มดีลชูสกุนเด้เปลี่ยนใจไม่เอากุนเด้ทั้งที่ตอนแรกตกลงค่าตัวกับเซบีย่าได้แล้วเปลี่ยนใจไม่เอากุนเด้แล้วมาเอาโฟฟาน่าเพราะอะไรเดี๋ยวรอฟังกันนะครับมันยาวมากต้องใช้เวลาแปลหลายชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวผมแปลแล้วก็อาจจะมาไลฟ์แยกอาจจะเป็นอาทิตย์เย็นๆหรือไม่ก็วันจันทร์เย็นๆเดี๋ยวมาฟังกันว่าเบื้องหลังแต่ละดีลมันเกิดอะไรขึ้นซึ่งเรื่องของโฟฟาน่าผมว่าน่าสนใจมากๆว่าทำไมตอนนั้นล้มดีลกุนเด้แล้วมาเอาโฟฟาน่าเดี๋ยวรอฟังกันนะครับมันยาวผมต้องขอเวลาในการแปลหน่อยนะครับ จากโฟฟาน่าครับมาดูสภาพทีมคืนนี้กันหน่อยดีกว่านะครับเชลซีเตะสามทุ่มเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับต้องแก้ตัวหน่อยนะนัดล่าสุดโอ้โหแพ้ เซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งสอง เล่นไม่ดีเลยครับ แกะ pressing เขาไม่ได้เลยนะครับ สภาพทีมล่าสุดนะครับ โทมัสทูเคิลบอกว่าข่าวดีคือคอนเนอร์กาลาเกอร์พ้นโทษแบนกลับมาแล้วรีสเจมส์นะครับคนในภาพหายป่วยแล้วหลังจากนัดก่อนไม่ได้เล่นเทรเวอร์ชาโลบาที่ที่นัดก่อนก็ไม่ได้เล่นก็หายเจ็บแล้วเช่นกัน นอกจากนี้ครับสภาพร่างกายของมาเตโอโควาซิชเนี่ยก็ดีขึ้นมีลุ้นลงตัวจริงได้ ส่วนรูเบนลอฟตัสชีกเจ็บแบบเบาๆนะที่ hamstring น่าจะฟิตมีชื่อได้ในคืนนี้ แต่จะตัวจริงไหมเดี๋ยวรอดูกัน ส่วนคนที่ต้องยังพักต่อไปก็คือเอ็นโกโลกองเต้พักต่ออีกเกือบๆหนึ่งเดือนนะครับ แก๊งนักเตะใหม่โฟฟาน่าสามารถลงเล่นได้มารอลุ้นกันครับว่าจะตัวจริงหรือตัวสำรอง โอบาเมยองต้องไปใส่หน้ากากก่อนถึงจะซ้อมได้ยังไงก็อดลงสนามเดนิสซากาเรียนะครับนักเตะใหม่อีกคนนึงเนี่ยโทมัสทูเคิลบอกว่าอ่าตอนนี้ต้องไปลุ้นเรื่องเรื่อง work permit นะครับก็คือไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกครับสำหรับเดนิสซากาเรียแต่ว่าแค่รอทางอังกฤษเขาออกใบอนุญาตการทำงานให้นะครับก็ถ้าเกิดมาเมื่อไหร่ก็พร้อมลงเล่นได้เมื่อนั้นแต่นัดนี้ยังลงเล่นไม่ได้ก็คงต้องรอประมาณสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปสรุปอีกทีนะครับสภาพทีมเชลซีคืนนี้ไม่มีกองเต้ ที่เจ็บไม่มีโอบาที่รอหน้ากากและไม่มีซากาเรียที่รอใบอนุญาตการทำงานที่เหลือพร้อมลงเล่นหมดนะครับส่วนเวสต์แฮมของกุนซือเดวิดมอยส์นัดก่อนเนี่ยโหฟอร์มแจ๋วนะแบ่งแต้มสเปอร์มาได้เสมอ หนึ่งหนึ่ง สภาพทีมจะขาดแค่เบนจอห์นสันครับที่ลงไม่ได้แน่ๆนะส่วนที่เหลืออยู่ในข่ายเช็คความฟิตครับไม่ว่าจะเป็นจานลูก้าสคามักก้ากองหน้าตัวใหม่เครกดอสันกองหลังแล้วก็แอรอนเครสเวลที่เป็นแบ็กซ้ายก็รอเช็คความฟิตนะครับถือว่า สภาพร่างกายของนักเตะเวสต์แฮมก็ไม่ได้ขาดตัวหลักเยอะนะครับ มาดูเกร็ดที่น่าสนใจหน่อยครับจาก บี บี ซี จุดที่น่าสนใจก็คือไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่ะเขาบอกว่าเดวิดมอยส์คุมทีมเจอเชลซีมา สิบเจ็ด ครั้งไม่เคยชนะเลยนะครับไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะแล้วก็พักหลังจริงๆเชลซีผลงานในบ้านแย่นะครับสิบหกนัดหลังสุดในบ้านชนะได้แค่หกนัดฟอร์มไม่ดีเลยในสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้ฟอร์มเกมเยือนก็ไม่ดีเหมือนกันแพ้มาสองนัดแล้วนะ ราฮีมสเตอร์ลิงครับถูกโฉลกครับเวลาเจอกับเวสต์แฮมเพราะว่ามีส่วนร่วมไปสิบสี่ประตูเลยนะยิงแปดจ่ายหกนี่คือทีมที่เขาถูกโฉลกที่สุดแล้วแล้วถ้าเกิดคืนนี้ยิงที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ได้จะเป็นนักเตะคนที่สี่ในประวัติศาสตร์นะที่ยิงเวสต์แฮมได้จากการลงเล่นห้าสนามหลังจากก่อนนั้นเนี้ย แอนฟิลด์สมัยอยู่ลิเวอร์พูลเล่นอัปตันพาร์คสนามเก่าเวสต์แฮมยิงมาแล้วเอติฮัดยิงมาแล้วลอนดอนสเตเดียมสนามปัจจุบันเวสต์แฮมก็ยิงมาแล้วถ้ายิงสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้จะเป็นนักเตะคนที่สี่ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ยิงทีมเดียวห้าสนามนะครับโทมัสทูเคิลครับมีสถิติลงแข่งขันในศึกลอนดอนดาร์บี้เนี่ยชนะ หกสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือชนะ สิบเอ็ด จาก สิบหก นัด คืนนี้ให้จับตาจารอดโบเว่นไว้ครับ จะลงเล่นนัดที่ หนึ่งร้อย ในพรีเมียร์ลีก แต่ว่าปีนี้เหมือนฟอร์มตกนะ ยังไม่ยิงยังไม่ส่งเลย แต่ว่าลงเล่นนัดที่ หนึ่งร้อย ก็อาจจะมีแรงกระหายได้ โทมัสซูเซกครับ ต้องการอีกหนึ่งลูกจะเป็นนักเตะสาธารณรัฐเช็กคนที่สามที่ยิงเกิน ยี่สิบ ลูกในพรีเมียร์ลีกนะครับ อ่ะ อันนี้เกร็ดที่น่าสนใจ ไปดูรายชื่อที่คาดกันหน่อยครับ จาก WhoScored ว่ากันว่าวันนี้เชลซีจะมา สี่ สาม สาม นะครับ อันนี้คือ WhoScored เขาคาดมานะครับ เป็นเมนดี้ คูคูเรยา คูลิบารี โฟฟาน่า ริสเจม แล้วก็ตรงกลาง จอร์จินโย กาลาเกอร์ เมาส์ ตัวรุก ฮาแวร์ตซ์ สเตอร์ลิง แล้วก็ฮาคิมซีเยก แต่ผมว่า โดยส่วนตัวผมว่า อืม อาจจะกลับมาเล่นหลังสามนะ ในมุมของผม เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้คือเกมรับเสียค่อนข้างง่ายนะครับ เชลซีเสียประตูค่อนข้างง่าย ผมว่าอาจจะต้องเริ่มจากการที่ไม่เสียไว้ก่อนนะนะครับ ผมว่าเตียโกซิวาอาจจะเป็นวัยรุ่นวัย สามเจ็ด สามแปด แต่ผมว่านัดนี้ก็ยังต้องเข็นลงก่อนนะ ผมว่าน่าจะเป็นโฟฟาน่า อืม เอางี้ผมว่าคูลิบารี่กับซิวาลงแน่ แต่อีกคนนึงจะเป็นโฟฟาน่าหรือชาโลบา เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นเช่นนั้น ซึ่งการที่รูเบนลอฟตัสชีกสภาพร่างกายเพิ่งหายเจ็บกลับมา ถ้าจะไปรีบเข็นลงตัวจริงเป็นวิงแบ็คขวา ผมว่าก็อาจจะเร็วไปนิดนึง คือมันมีโอกาสที่จะให้ริสเจมไปเป็นวิงแบ็คขวา ยกเว้นถ้าชีกอาการแบบฟิตปัง ชาโลบายังไม่เต็มร้อย แล้วโฟฟาน่ายังซ้อมไม่เข้มพอ ก็อาจจะเป็นเจมยืนเซนเตอร์ไปก่อนก็ได้ แล้วก็ชีกยืนวิงแบ็คขวา แต่แค่ผมรู้สึกว่าผมอยากเห็นเจมกลับไปยืนวิงแบ็คขวานะ แล้วก็โฟฟาน่าหรือชาโลบาลงเป็นเซนเตอร์ วิงซ้ายก็น่าจะเป็นคูคูเรย่านี่แหละครับ ตรงกลางผมว่าน่าจะเป็นจอร์จินโญ่กับ โควาซิชคิดว่านะ แล้วก็ตัวรุกก็น่าจะเป็นสเตอร์ลิง ยืนคนหนึ่ง ส่วนเมาส์ฮาเวสเนี่ยจริงๆผมว่าฟอร์มไม่ดีทั้งคู่นะ อาจจะต้องลอง drop ใครสักคนหนึ่งไหม ลองให้พวกซีเยกลงเล่นสักคนหนึ่งผมว่าก็น่าสนใจนะครับ จริงๆพวกรายชื่อที่คาดเนี่ย จริงๆมันเป็นมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ เป็นปีที่เขาเรียกว่าไง โทมัส ทูเคิลเป็นคนที่คาดเดา line up สิบเอ็ด ตัวจริงยากมากนะ เออ อันนี้ผมพูดตามตรงเลย คาดเดายาก แต่ผมยังมองว่ามีโอกาสเป็นหลังสามมากกว่าหลังสี่ หลังจากที่นัดที่แล้วเล่นหลังสี่มาแล้วเกมรับ โอ้โห รัวอยู่เหมือนกันครับ โดนไปสองลูก ฝั่งเวสต์แฮมมา สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ประตูฟาเบียงสกี้นะ กองหลังมีชูฟาวนะครับ มีเคเร ซูมา เอเมอร์สัน โอ้ เด็กเก่าเราสองคนนะ แล้วก็มีจริงๆ เด็คแคนไรซ์ด้วยนะครับ สามแล้วนะ แล้วก็มีซูเซกนะครับ ตัวรุกจะมีโบเว่น ลูคัส ปาเกต้าซื้อมาใหม่นะ ปาโบร ฟอร์นาล แล้วก็กองหน้าเป็นมิคาอิล อันโตนิโอ บี บี ซี ให้เสมอ ฮูสกอร์ให้เสมอ สปอร์ตโมให้เสมอ นะครับ ก็เขาก็วัดกันตามฟอร์มนะ คือเชลซีฟอร์มไม่ดี ถ้าให้ผมฟันธงโอกาสออกเสมอมีไหมก็มีนะ เพราะว่าเวสต์แฮมเขาก็ไม่เบาอ่ะนัดล่าสุดแบ่งแต้มกับสเปอร์มาได้ เพียงแต่ผมก็จะมองแบบนี้ ผมจะใช้บรรทัดฐานเดียวกับตอนที่ฟันธงเจอกับเลสเตอร์ คือเชลซีก็ไม่ค่อยดีแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งผลงานก็ก็ยังไม่ดีเหมือนกัน คือเวสต์แฮมอาจจะแบ่งแต้มกับสเปอร์มาได้ แต่ว่าฤดูกาลนี้ตอนนี้เขาอยู่อันดับ สิบสี่ นะ เพิ่งมีแค่ สี่ แต้ม ผมว่าที่เชลซีไม่ดีเนี่ย แต่เวสต์แฮมก็ไม่ไม่ต่างกัน ผมว่าโอกาสออกเสมอมีแต่ยังขอเชื่อใจทีมมาให้เบียดให้เฉือนแล้วกัน สองหนึ่ง สองหนึ่ง หรือ หนึ่งศูนย์ อ่ะเออประมาณนี้ผมให้เฉือนแล้วกันคืนนี้นะขอเชื่อใจทีมสักหน่อยนะครับ แล้วก็ เมื่อวานครับมีประกาศต่อสัญญาอาร์มันโดโบรยาด้วยครับยิงยาวถึงปี สองพันยี่สิบแปด แกบอกว่าฝันจะลงเล่นให้เชลซีมาทั้งชีวิตนี่คือสโมสรที่เชียร์สโมสรที่รักอยู่มาตั้งแต่ยังเด็กการได้ใส่เสื้อเชลซีชุดใหญ่ลงเล่นมันคือความฝันที่เป็นจริงแล้วก็ผมภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับความสำเร็จของทีมต่อไปก็ยินดีด้วยนะครับจริงๆคนนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่คนให้โอกาสนะอาร์มันโดโบรยาเออตะกี้ผมลืมพูดถึงได้ไงวะจริงๆสเตอร์ลิงยืนคนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งมันควรจะเป็นโบรยาให้ลองเล่นบ้างเพราะว่ากองหลังของเวสต์แฮมก็ตัวใหญ่ๆกันทั้งนั้นโบรยานัดที่แล้วเจอกับ เซาท์แฮมป์ตันลงมาครึ่งหลังเล่นดีว่ะเออสร้างความแตกต่างได้อยู่เหมือนกันอยากเชียร์ให้โบรยาลงเล่นก่อนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยินดีด้วยกับสัญญาฉบับใหม่อยู่เชลซีไปยาวๆนะ ปิดท้ายที่คำอำลาสุดซึ้งของมาร์กอสอลอนโซครับคือ <coughs> การย้ายทีมมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อสองวันที่แล้วด้วยซ้ำไปแต่ว่าการแถลงอำลาของอลอนโซอ่ะเขาเพิ่งโพสต์เมื่อวานตอนเย็นๆอลอนโซบอกว่าโห สำหรับช่วงเวลาหกปีที่เรามีร่วมกันเนี่ยคำว่าขอบคุณมันคงไม่พอ ผมเป็นเกียรติมากๆที่ได้เล่นให้กับเชลซีได้เขียนประวัติศาสตร์ให้กับสโมสร ผมต้องขอบคุณโรมัน อับราโมวิชกับ Kante ที่ให้โอกาสผมย้ายมาเชลซี ผมต้องขอบคุณทุกคนในทีมในการฝึกซ้อมขอบคุณเพื่อนร่วมทีมขอบคุณโค้ชขอบคุณทีมแพทย์ ผมยินดีมากๆที่ได้แชร์ห้องแต่งตัวร่วมกับทุกคนและแน่นอนที่สุดขอบคุณแฟนบอลเชลซีที่สนับสนุนผมตั้งแต่วันแรกเชลซีจะเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ตลอดไปและผมจะนับถือสโมสรแห่งนี้ไปตลอดกาล ขอบคุณอลอนโซเช่นกันนะครับสำหรับการที่มาเป็นกองหน้าที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ <laughs> หยอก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 สำหรับหกปีที่เชลซีนะครับกองหน้าที่พอเล่นวิงแบ็กซ้ายได้นิดหน่อยมีแต่ความทรงจำดีๆนะครับแล้วก็จะอวยพรให้โชคดีด้วยซ้ำนะครับสำหรับมาร์กอสอลอนโซขอให้โชคดีกับบทบาทใหม่หลังจากนี้แล้วก็ขอบคุณสำหรับช่วงเวลาหกปีที่คุณทุ่มเทอย่างเต็มที่ที่เชลซีนะครับอ่ะนี่คือข่าวสารที่นำมาฝากนะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับทั้งยาแก้ไอตาขันตีกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองนะครับขอบคุณซูซูกินะครับโอ้โหการันตียอดขายจริงๆนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น คันแล้วนะครับสำหรับ Suzuki Swift ขอบคุณ Singha world of Football วันนี้มีกิจกรรมแจกเสื้อของแท้นะไปร่วมสนุกกันได้ที่เพจเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทางคอลล่าแอควิตามินลดสิวสูตรแพทย์นะครับการันตีลดสิวได้แน่นอนบอกมาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย